สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้ Jedaeng สิพาไปเอาคลิปยายจอม ยายจอมได้เลขมาจากไส เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ โอ้ย คือหน้าขาวแท้ ออกมาทางนอก หน้าขาวคักแท้ ย้อมผมดำ ย้อมผมดำหน้าขาวหลายๆ หน้ากันเลยขาวค่ะท่านผู้ชมเนาะ แก่ป่านนี้แล้ว ก็ต้องย้อมผม 61 แล้วเนาะ มันผมหงอกตั้ง 50 พุ่นบ่เนาะ แต่บ่ย้อมไว้ก็ขาวเต็มหัวล่ะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย เอ้า ของเดือนติ อันนี้ของห้างบ่ นี่ของเดือน ส่งของทุกมื้อค่ะ มื้อหน่อยมื้อหลาย มื้อนี้กระเป๋าเบิดแล้วค่ะ กระเป๋าหมดแล้ว Jedaeng ไปมื้อวานนี่ อันเซเว่น โอ้ย พ้อแต่ตัวเลขงามๆ 194948 แหม กวาดออกมาหมด เบิดเงิน 3,000 กว่าบาท อันละ 100 ชุดละ 100 ชุด 220 บาท เอามาแบ่งให้ท่านผู้ชมเลย ลอตเตอรี่ 100 ผู้ใดสิได้นะ งามๆ นี่ คุณหนูเลียม คุณศักดิ์ชัยเนาะ คุณพจมาน ได้ตัวเลขงามๆ เลยค่ะมื้อนี้ คุณสมคิด นี่ โอ้ย มื้อนี้สั่งได้ตัวเลขงามๆ เลยค่ะ รอบสุดท้ายแล้ว เบิดกระเป๋าเบิดทุกหน่วยปิดแล้วค่ะท่านผู้ชมเนาะ รอบต่อไปก็จะครีมเฮากับอันนั้น กับลอตเตอรี่เลย
จะได้ทำงานบ่หาคนเอา
แอดมินเฮาทำงานค่ะ เอาต่อไปโปรครีมเด้ โปรครีม โปรครีม ลอตเตอรี่หนึ่งใบ หนึ่งชุดแถมลอตเตอรี่หนึ่งใบเนาะค่ะเนาะ สำหรับโปรครีมเฮา ในครัวแล้ว
แล้วยายจอมวางใดล่ะ
เอาก็สิถามว่า เจ้าเสี่ยงเลขตัวใด เจ้าฝันว่าจังใด เจ้าฝันว่าจังใด
จะฝ่าเอาลงเด้อจะเปิดเชียงแล้วบ่
เออ
ข่อยมานอนพี่ข่อยเลยบ่ได้ฝันข่อยเลยบ่ฝันที่เลขคือเจ้าสิมามื้อนี้มันมีทางมา
บ่
เพิ่นบอกมื้อวานนี้
อ๋อ
เอาละบ่นี่
เจ้าเริ่มมาเสี่ยง
แต่ว่าเมื่อกี้อย่าเพิ่งลงเด้อ
เราคันว่าถามว่าความฝันนั่นมันยายบ่ฝันมานอนนี่บ่ฝันนะบัดแต่ว่ายายเลขนี่ได้มามื้อวานนี้มีผู้เอามาให้คือพระ
บัดนี้เจ้าเสี่ยงมื้อคืนเจ้าบอกข่อยเจ้าว่าสิเสี่ยงเลขมื้อคืนนี่สิฝันบ่
ว่าซื่อๆว่าบ่ว่าซื่อๆว่าสิเสี่ยงมันนอนบ่เป็นหมองใหญ่สามหมองทุกคืนนี่
หรือบ่ฝัน เอาฝันว่ามื้อแลงสิฝันก่อน
ย้ายเข้าในห้องคุณ ว่าซื่อๆบ่ได้เสี่ยงแต่ว่าเลขหันมัน
จั่งสิบอกว่าซั่น
เตรียมตัวสิบอกกันเด้อวันนี้เด้อ
เอา
เออเป็นเลขยาคู่
บ่คืองวดก่อนเพิ่นให้ถึงบ่
เออเจ้านี่ละเจ้าเดียวกันนี่ละ 7337นี่ละ
บ่ เจ้าเดียวนี่นะติ เจ้าเดียวกัน
7337 นี่ละเออ
เพิ่นถูกมา 4-5งวดเด้บ่แม่นบ่
เพิ่นให้ยะ เว้ยเออ งวดที่4นี่ละบ่ทันถึงหาดอกงวดที่4นี่ละเออ
บ่ งวดที่สี่
งวด 737นี่นะ
ผู้เดียวนี่ติเจ้าเว้าสู่ฟังอยู่
เออเออ เออ
รู้แล้วว่าพระองค์ใด
เออ
บอกครับ
แม่น
พระมาแต่ไสแม่ป้า
ฮะ
อยู่นี่ล่ะแม่ป้ารู้จักอยู่
บ่ได้ไกลบ่ได้ไกล
บอก
เฮาก็คือรู้จัก
เออยายสุ
เฮาไปอยู่
ยายสุคันคุณจักดีฮอด
เออ
ครับ
ยายสุยายสุคนมีบุญเพิ่นอยู่หั่น
ครับ
อืม
อืมนะครับผม
9 984
984
เออตัวเดียวเลยว่าซั่น
อ๋อตัวเดียวเลย งวดก่อนเพิ่นบอก73ตัวเดียว
เพิ่นฝากมาเพิ่นฝากมา
บอก
บ่
ฝากคนที่ซื้อแม่จอมนั่นนั่นนะให้เพิ่นเอาตัวเดียวโลดว่าซั่น
อืม
ครับ ตัวเดียวชุดเดียวเลย
9 9 984
อืม
984
984
เออ984มันก็เลขยายสุก็มีนี่
อืม
มีตรงกับเลขดังตัวครับแม่สัน
เออตรงกับเลขดังนั่นแล้ว
ตรงกับเลขดังทุกๆสำนักตัวนี้
อืม
ครับ
เพิ่นฝากแล้วมันน้ำหลวงตาไส้มาเมื่อวานนี้
บ่
ครับอ๋อ
อืม
บ่มีหลายคนก็บ่มีต่อไปมันก็มีเท่านี้ล่ะ <laughs> บ่ได้คุยกันกับเพิ่นเพิ่นฝากมาเอา
เลขเจ้าฝันที่ถูกซุเที่ยบ่มีบ่
บ่ เขาก็ซื้อแต่เลข7007อยู่นี่ล่ะ
อืม อืม
อ๋อที่ให้จุดธูปต้องงวดนะครับ
เออแต่พุ่นละแม่ป้าก็ซื้อแต่พุ่นละ
7007นะครับจุดธูปต้องงวด
984ติเพิ่นได้มาจากไส
เอา
ว่าเพิ่นเอามาจากคนอื่นจากในโทรศัพท์บ่
คุณยาพูดน่ะบ่
แม่น
โอ้ยก็บ่ฮู้นำเพิ่นล่ะเนาะแต่ว่าเพิ่นก็ว่าของเพิ่นนะ
อ๋อ บ่งวดก่อนเพิ่นก็ให้73 เนาะ
เออ เออ
งวดพุ่นเพิ่นให้ตัวใด
งวดนั้นเพราะว่าเพิ่นมาก็เลยเพิ่นก็เลยเอาโทรศัพท์ให้เพิ่นเปิดโทรศัพท์ให้เบิ่งเลยงวดนี้เพิ่นหลวงตาไส้ไป
อ๋อ
เออหลวงตาไส้ไปธุระเพิ่นล่ะแต่งานเขาเจ้ามันร่วมกันนะงานพระนะ
อ๋อ 984 เอ้า
งานพระเขาเจ้าร่วมกันเพิ่นเลยฝาก
ขอให้มันออกมาเถอะ984นี่เนาะ
เออ เพิ่นก็เลยฝากมานำหลวงตาไส้เขาก็คิดว่า
ก็ตรง โลกอย่างพวกเฮา
มันตรงกับของเจ้าอยู่
อ๋ออืม
เลขบวงสรวงอยู่หั่นก็มี
อ๋อ
รูปเลขบวงสรวง149
เออ มีตรงกันอยู่
อ๋อ
ครับ
อ๋อ
ฝากให้ไปให้แม่จอมนะเด้อเพิ่นบอกกันหลวงตาไส้สอนว่าแต่ว่าก็บ่ได้คุยกันกับเพิ่น
อืมอืม เออเออ
ครับ
เอา984เนาะค่ะท่านผู้ชม
9 984 แต่ว่าแม่ยายจอมเนี่ยเราเคยถือบอกเขาเจ้าไม่เคยถือ
984 รวยๆเฮงๆไปนำกัน โอ้ยแม่จอมถูกแซ่บทุกงวด
<laughs>
ได้กินได้ทานถูกมาเป็นสามห้อยเป็นห้าหกเจ็ดปี10ปีแล้วเนาะถูกเลข
โอ้ย ได้กินได้พอได้กินได้
แต่ก่อนฝันเฮียนใดออกเฮียนนั้น งวดนี้บ่ฝันเกี่ยวเฮียนใดบ่
บ่ <laughs> มิดอยู่คนเราจะฝันกัน
อืม
มิดมันสิบ่ออกตัวที่แม่ป้าซื้อจะต้องงวดบ่
มีมานอนอยู่พี่แล้ว
ตัวใดล่ะซื้อต่องวด
70นะครับ
เราคือเลขข่อยซื้อตัวมันข่อยซื้อ5
70
58 48 49
อ๋อ ครับ
มีอีกตัวหนึ่งสี่ตัวว่าได้กลับได้นี่ก็ซื้อไว้แต่ตองวด
อ๋อ
ครับ
58 48 49 ถูกแล้ว
เออ เออยังอีก เออยังอีกอยู่ตัวหนึ่งอยู่ก็จื้อบ่ได้
เจ้าคือบ่กลับ
จังว่าบ้านได้กลับจังว่าบัดเพิ่นฝากมาอีกมันเลยทุ่ม อยู่
894ได้บัดนี้เอ้า
ครับ
ท่านผู้ชม
มาท่วมกับ
เออ
ไอ้ตัวที่ เล่นไว้พร้อม
เออเออ แม่น
ครับผม
อืม
อ๋อ
อ๋อ
แต่ว่าไอ้ยายแม่ยายจอมนี่เราเคยถือประจำ
ครับ
อันเลขมีคนเอามาให้นี่ถือ
อืม
ครับ
อืม
ก็พอได้กินได้ใช้ได้ซื้ออยากซื้อกินไปกินไป
ซื้อแนวผู้ละ 20 30
ครับ
ท่าน
ผู้ละ100เนาะพวกแม่วัดสิบ่ซื้อเบิดบัดนี้ เออ
งวดนั้นซื้อยายน้อยก็บ่ซื้อแต่เราฝากถอยเขายี่จิบซื้อเขาก็ได้
อืมอืม
อยู่30,000 40,000อยู่
ครับ
อ๋อ
ข่อยก็มีผู้ฝากมาให้ได้ใส่อยู่2-3
เอา
พันอยู่
อืม
งวดวันหนึ่งหันงวด 73หัน
บ่ บ่
เออ
ครับ
เอาค่ะท่านผู้ชม 8984เนาะ
เออ เออ
เอาย้ำอีกเทื่อนึงนะครับ
รวยๆ
เออ
984
984
รวย
984
เออ
ๆรวยๆเฮงๆไปนำกัน
มีแค่ชุดนี้ชุดเดียวเท่านั้นบ่ครับ
ชุดเดียวเลยบอกส่งไปหาแม่ยายจอมเฉพาะพร้อม
แม่น
อ๋อ บอกมาให้คุณยายจอมโดย
อืม
เออเออแต่ว่า
เฉพาะ
อืม
กับมี7 คน 8 คนกับหัวน้ำกันเบิดละเมื่อวานเนี่ย
ครับผม
อืมเอา
เอาอยู่เสียงยาย
เมื่อคืนนี่มาเล่นอยู่
ครับ
เพิ่นว่ามื้อแลงข้อยสิเสี่ยงเลขก่อนสิฝันบ่เพิ่นว่าซั้น
ครับ
มานอนเฝ้าคนป่วย
แปลว่าบ่ฝันเมื่อคืนนี้
มัน บ่ฝันนะบ่ฝันไหนเที่ยวออกเที่ยวเข้าเที่ยวออกเที่ยวเข้าอยู่
อืม
ครับ
ก็เลยบ่ฝันตัว
อืมเอา
อ๋อ นะครับผม
รวยๆเฮงๆนำกัน984เนาะค่ะท่านผู้
เอา
สาธุสาธุสาธุให้ถึงคู่ของอาจารย์เนาะ
ชมเนาะ อืม เนาะ
ครับผม
อืมได้เฮกันทั่วประเทศเด้คนซื้อหลายเด้ 84 984 แม่น
ครับ ขันออก 49 48
แม่น
งวดวังหนึ่งหัน
69 19 นี่เฮ่ทั่วประเทศครับผม
เออเนาะ
งวดวังหนึ่งหันเพิ่นให้มัน
ครับ
เอา
ออกตัวใดทั้งแปดบ่ฮะ
873
873
ครับ
ยายน้อยหันนะ
เพิ่นให้ตัวใด
ยายน้อยหันได้ตรงๆเลยเพิ่นบอก
เอ้าเพิ่นให้873ที่งวดก่อนนี่แม่นบ่
ครับเพิ่นให้ 837
ถื อทั้งสามตัวตัวใดหลักร้อยหำ
อ๋อเพิ่นให้ 837บ่
เพิ่นให้ 837
หลักร้อย 4837
แต่ว่าไปกลับ
อ๋อ
มันออก873
ถ้ามันออก873นะครับ
เจ้าเดียวกันแล้วเนี่ยคู่เดียวนี่
ที่จริงบ่ต้องไปเอานำเพิ่นล่ะมันสิบ่ขลังบ่แม่นรู้จักอยู่วัดเพิ่นน่ะ
ครับ ครับ
เออ
แต่ว่าเอานำยายจอมนี่ล่ะเฮาซุงวดโลด
ครับผม
ให้ยายจอมเป็นสื่อ
ให้
เจ้าก็ยังไปเฮ็ดห้องน้ำให้เพิ่นแต่คุณดิ
เอามา เออรู้จักอยู่ เออ
อ๋อ แปลว่าแม่ป้าได้ไปอยู่บ่
ว่าวัดปู่ธุดงค์ วัดปู่ธุดงค์
อ๋อครับผม
อืม แต่ว่าเฮาไปเอามันบ่ขลังบ่ต้องไปเอาดอก
ครับผม
อืม
เอานะครับผม
ขันยายจอมรู้กันกับพระผู้ใดนี่สิคิวโลดคือกันโลด
เอานำจากยายจอม
ครับ
อืมเอา
คือกันรอบรุ่นมากเพิ่นสิมีฝากมาให้โลด
ครับ
เอาค่ะ
ตัวเลข ที่ได้มาจากพระอาจารย์นะครับขันมาถึงคุณยายจอบนี่มักจะถือดีถือรู้ความนะครับผมจะเป็นเอียงบุนี่
แม่น ถูกยายจอมถูกประจำ
ครับผม
บุญเพิ่น
ครับ
บุญเพิ่นทำบุญไปแต่วัด
ครับ
เฮ็ดกับข้าวไปวัดเทื่อละหม้อพุ่นแก้วก็เทื่อละหม้อ
ครับ
แกงปลาก็เทื่อละหม้อ
เอานะครับพี่น้องสรุปเลยนะครับผม984นะครับผม
เออเอา 981
เดี๋ยวขึ้นหน้า
984
จับเพิ่นเว้าเล่นดีแต่ว่าบอกแม่ใหญ่บอกแม่จอบมันฟันหนักๆเด้อว่าซั่น
จอให้เบิ่งเลย
บ่
ครับ
อันหลวงตาใส่สั่งมาต่อจักเพิ่นเว้าหลินหรือเว้าอีหลีแต่ว่าหลวงตาเป็นคนเว้าว่าหลวงตา พระอาจารย์สั่งมาว่าให้แม่ใหญ่จอมฟันหนักๆเด้อสั่งค่อย
กลับแน่เด้อกลับกัน9
ยัง
9449 8448 เออ
เอ้าเขาก็เล่นลงนึงแล้วเขาฝากมาให้ข่อยใส่ว่างั้นเขาก็เล่น
บ่
สามประตูละเลขสามตัวหั่นน่ะ
เพราะว่างวดก่อนนี่อันกะ837เนาะเพิ่นบอกเนาะ
ครับ
เออบัดนี้
837
เลขบัดนี้ที่จุดธูปจุดเทียนอยู่นี่ข่อยก็ฝากไปเขาอีกได้ยายสุเขาก็ซื้อหาน้อยเขาก็ถือมาอีกเกือบแสน
บ่ บ่ อ๋ออ๋อ
เออ
รู้แล้วว่าผู้ใด
เออ
ครับ
อืม
รู้แล้ว เออ
บัดนี้จุดธูปมื้อนั้นเด้149ส่งไปให้แล้วบ่
อยู่วัดพุระ
แม่นอยู่อันปู่นั่นน่ะเออ
เออส่งไปแล้วส่งไปแล้ว
319ก็ถึงอีก
ตรงกันพอดีที่319น่ะ
ครับ
บัดนี้เดือนบ้านเดือนสกาวกัน
เออเขียนลงเบิด
ครับ
149 เนี่ยโอ้ย
แล้วล่ะเขียนลงเบิดแล้วเป็นกระดาษอะไรมันเรียกเอาลิงห้าน้อยยายเลย
เมื่อวานอาจารย์สิงห์บอกพระหัตถ์ว่า
ครับ
อืม
ตัวนั้น49 94เด้อ
ครับ
อืม
เออ19กับ94 อาจารย์สิงห์บอกเนาะ
ครับผม เอานะครับพี่น้อง
ท่านผู้ชม
เออเอา
984นะครับ
ตัวเดียวเลย
ครับตัวเดียวเม็ดเดียวขึ้นหน้าจอให้เบิ่งเลยนะครับพี่น้องตัวใหญ่ๆเป่งๆเลยนะครับพิจารณาเป็นแนวทาง
984 ตัวเดียว สามตัวเนาะค่ะเนาะ เอา
แม่ยายจอมนี่เนี่ยมั่นใจพ่อมั่นใจว่ามันจะถือคักๆแล้วขอกระได
เบิ่งประกอบกับการตัดสินใจนะครับ ครับผม
ถือคักๆ
เอาเป็น
อืม
เตรียมเฮกันเลยมื้ออื่นนี่ค่ะท่านผู้ชมเอารวยๆถูกหวยไปด้วยกันค่
ครับ
อาโชคดีโชคดีทุกคนเด้
ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
อ